ชายเกิลชายเกิลนี่ฉันว่ามันดึกมากแล้วนะฉันว่าเรากลับบ้านกันดีกว่าทางนี้ก็ตันแล้วอยากใหญ่โอ้โหมันเต็มไปหมดเลยน่ะโอ้บันนี่หล่นไปช่องน่ะ
โอ้เดี๋ยวสิบันนี่เรายังไม่เจอ Koala เลย
โอ้ตายแล้วเออโอ้โอ้ เออไม่เจอก็ไม่เจอมันมืดขนาดนี้มันจะ Koala ที่ไหนล่ะปกติมันต้องเกาะอยู่ตามต้นไม้ยอดไม้ไม่ใช่เหรอนี่ใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้วเนี่ยอากาศหนาวเริ่มมาทั้งๆที่ขัดกับความเป็นจริงที่ประเทศไทยตอนนี้ร้อนมาก
ใช่เลยที่ประเทศไทยตอนนี้ร้อนมากอุณหภูมิแทบจะ
เอ้ย
44-45 องศาแล้วน่ะ
ใช่มันนี่จะร้อนตับแตกแล้วนะรู้ไหมคำว่าร้อนตับแตกมาจากอะไรน่ะมาจากตับชายเกิลแตกหรือเปล่าน่ะ
อ๋อ ก็คงงั้นมั้งใช่เหรอไม่รู้สิ
ไม่ใช่เพราะคนสมัยก่อนเขามุงจากกันมันร้อนมากๆจนตับจากมันแตกน่ะเขาเลยเรียกว่าร้อนตับแตก
อ๋ออย่างนี้นี่เอง แต่ว่าวันเนี้ย
แต่ว่ามันมืดแล้วนะชายเกิลเราว่าฉันว่าเรากลับบ้านกันดีกว่านะ
โอ้ฉันว่าเราต้องอยู่เพื่อเจอ Koala ให้ได้ก่อนน่ะอุตส่าห์มาถึงตรงนี้ทั้งทีแล้วเราจะไม่เจอได้ยังไงกันมันจะพลาดมากเลยนะอุตส่าห์ตามหามาทั้งวันดักรอดักรอมาตั้งนานวันนี้เราต้องเจอ
แต่ว่ามัน ว่ารถไฟไม่น่าจะมาแล้วมั้งวันนี้น่ะ
อ๋อ
เออชายเกิลเข้าไปสำรวจในนี่ดีกว่าเผื่อเจอ Koala นะ
เอ๊ะว่าแต่โคอาล่า
เขาบอกว่า Biohazard Infectious Substance เขาบอกในนี้มี Koala ด้วย
เอ
นี่ไงบันนี่อ่านตรง
อ เธอมั่วแล้วไม่ใช่นะมันบอกว่ามีอะไรนะแบบว่าอันตรายติดเชื้อติดเชื้อนะมีสารติดเชื้ออยู่ข้างใน เอ๊ะ
แล้วเราต้องเข้าไปดูอ้าวเธอทำกระจกแตกนะ
โอ้โอ้ อ้าวเธอเคาะไม้แตกน่ะ
เข้าไปดูซิเผื่อมี Koala เผื่อมี Koala เข้าไปดูซิฮึบ Koala Koala
Koala มาร์ช
ฮึบเข้าไม่ได้บันนี่อ้วน <laughs>
<laughs>
โอ้เปิดประตูให้ด้วยชายเกิลดูสิมีนมผงด้วย โอ้มีซีเรียล
โอ้ แต่เธออย่ากินอะไรในนี้เด็ดขาดนะเพราะมันติดเชื้อ
อุ๊ยประตูนี้เปิดได้ด้วยเป็นห้องส้วมนี่เอง ไม่เห็นมีเลย Koala Mart น่ะ
อ๋อ
ชายเกิลใช่ไหมสิ่งที่เธอตามหานี่คือ
เอ๊ะ
Koala Mart ที่เขาขายในเซเว่นใช่ไหมตรงนี้น่าจะมีนะฉันว่าถ้าหาเจอแล้วเรากลับกันดีกว่า
เอาไม่สิฉันไม่ได้หมายถึง
นี่ไง Koala Mart
Koala นี้ โคอาล่าที่เป็นหมีน่ะ
โอ๊ยถ่ายเลยชายเกิลเธอหมายถึง Koala ไหนน่ะ
Koala ที่เป็นหมีจริงๆน่ะมันที่เธอบอกว่ามัน
Koala หมีเหรอ มันมืดขนาดนี้แล้วเธอยังจะไปอีกเหรอนี่รถตำรวจมาจอดทิ้งไว้เปิดไฟอย่างงี้แล้วมันดูไม่น่าสงสัยอะไรเลยเหรอเนี่ย
เอ ตรงนี้
ดูป่าข้างบนสิ
อาจจะถูกทิ้งร้างเฉยๆ
มัน ช่างวิงเวงวิเวกโหยหวายหวงหวิงหวงเหวงเลยนะเนี่ย
เอองั้นเราต้องช่วยกันส่องบางทีถ้าส่องไปเอแสงไฟกระทบตาสัตว์ที่อยู่บนต้นไม้เราก็จะเห็นน่ะ
โอ้ฝั่งนู้นก็ นั่นมัน ทางรถไฟโดนปิดนี่ชายเกิลฉันว่าเราคงไม่ควรที่จะมาเดินอะไรด้อมๆมองๆตอนกลางคืนแบบนี้นะนกขุนทองร้องกู้แล้วเนี่ย
เอ๊ะไม่เห็นมีนกขุนทองสักตัวงั้นบันนี่เธอช่วยฉันส่องบนต้นไม้ที
งั้นก็เดินมาทางนี้เราจะได้ส่องต้นไม้อาๆส่องๆ
ที่เวลาไป ใช่ใช่ใช่ที่เวลาไปส่องสัตว์ตอนกลางคืนน่ะเขาต้องแบบว่าส่องไฟถ้าเจอแสงไฟกระทบตาสัตว์มันจะส่องแสงวิ้งวิ้งวับวับมาน่ะ
ส่อง โอ้ตรงนี้มีบ้านคนด้วยชายเกิลเข้าไปดูหน่อยไหมเผื่อจะเจอนกขุนทองร้องกลูก
โอ้
นี่ไหม Koala น่ะใช่ Koala ที่ตามหาใช่แบบนี้ไหมเนี่ย
โอ้
ฉันว่าไม่น่าใช่แล้วนะนี่มีรอยซอสมะเขือเทศด้วยให้ตายเถอะเขามาทำอะไรกันแถวนี้น่ะ
โอ้ใครนอนอยู่มีมือโผล่ออกมา
นั่นน่ะสิ โอ้ตรงนี้มีซอสมะเขือเทศอีกแล้วฉันว่าไม่น่าจะใช่แล้วนะนี่มัน
เอ๊ะ เออ โอ้ฉันว่าไปดีกว่าฉันว่าออกจากบ้านหลังนี้ดีกว่าบันนี่เธออย่าเข้ามาเลยบ้านหลังนี้น่ะเราไปดูเอ้ยแย่งกันออกอีก
เฮ้ย ขนลุก ขนลุกแล้วเนี่ย อาชายเกิลขนลุกแล้วขนลุกแล้วฉันว่าเรากลับก่อนดีกว่าเดี๋ยวต้องมาเจออะไรแบบนี้ไม่ชอบมาพากลฉันไม่ชอบเลยแฮะ
เฮ้ย โอเคโอเคงั้นไปส่องสัตว์ตรงแถวอุโมงค์ก็ได้ไม่ต้องเดินไปไหนแล้ว อุโมงค์ไปทางไหน
เออไปส่องแค่อุโมงค์พอนะ
โอเคโอเค
อย่าไปส่องไกลตรงอื่นนะไม่เอามันนี่ไม่ชอบน่ะ
โอ้โอ
อือ้ๆๆๆๆ
เราจะอยู่ตรงนี้
ฮึบทางนี้ชายเกิล
เชิบโอเค
มาเร็วๆๆๆๆๆๆ ฟ
เอานี่มันึไร่ข้าวโพด
บๆๆๆ โอ้โอ้อย่าผลักสิ
ไข่ผักฉันไม่ได้ผลักเธอเลย
อ๋อบันนี่ลื่น <chuckles> ชายเกิลมาเร็ว เราต้องเจอ Koala March
โอ้ เออ เฮ้ยทำไมเออเฮ้ยก็ว่าทำไมต้นข้าวโพดมันสูงแปลกๆเอ๊ะ
ชายเกิลเธอเหยียบหัวฉันอยู่น่ะ ฉันไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้เลยชายเกิล
มันหายใจไม่ค่อยทั่วท้อง
นี่คือสิ่งที่เธอตามหาใช่ไหมเนี่ย
signature อะไรนั่นน่ะเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเธอจะตามหา Koala แบบนี้จริงๆเหรอ
ก็ต้องแบบนี้แหละเพราะว่าการส่องสัตว์ตอนกลางคืนมันก็ต้องแบบท้าทายแบบนี้แหละ
ใช่หรือเปล่าน่ะ
ใช่นะสิช่วยกันส่องช่วยกันส่อง
โอ้ชายเกิลชายเกิลฉันเห็นหูฉันเห็นหูมิกกี้เมาส์อยู่ด้านหลังน่ะหันไปดูสินู่นๆๆๆๆเห็นไหมๆๆๆนั่นไงนั่นใช่ Koala ที่เราตามหาไหมน่ะ
โอ้โอ้ เฮ้ย หูมิกกี้เมาส์
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้น่าจะใช่ดูไกลๆแล้วแบบว่าเป็นหูโคอาล่า
เฮ้ย ฮึบ ปีน ปีนปีน ฮึบๆๆปีนปีนชายเกิลขึ้นมาเร็ว
โอ้ใช่ไหมใช่ไหม โอ้แต่ว่าฉันส่องไปไม่เห็นไฟไม่เห็นตาส่องสว่างเลยน่ะ
โอ้ๆขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยๆขึ้นไม่ได้เฮ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ Koala ที่เราตามหาไหมน่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้จริงด้วย
โอ้โอ้โอ้ oops หน้าตาเป็น
ฮึบ ฮึบชึ่ง โอ้ มันคือตัวอะไรน่ะชายเกิล
เอะ
หน้าตามันแปลกๆประหลาดๆน่ะ
โอ้ตาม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 
ตามๆๆๆๆชายเกิลวิ่งเร็ววิ่งๆ
ฮะ โอ้กระโดดหาย อ้าวมันกระโดดน่ะมันนี่มันกระโดดหายไป
โอ้ ไปไหนแล้วน่ะ ไปไหนแล้วโอ้โฮมันต้องเป็น Koala หายากแน่เลยน่ะชายเกิลฉันว่าเรารีบตามต่อดีกว่า
ไปไปไป โอ้ย
เหมือนฉันเห็นมันมาทางนี้เลยนะเมื่อตะกี้น่ะ
โอ้ใช่ใช่ไหมน่ะแต่ว่าบันนี่
โอ้ โอ้
ฉันรู้สึกว่าปกติแล้วถ้าแบบว่า
ให้ตายเถอะ
ถ้ามัน ไม่ใช่สิ่งลี้ลับหรือผีถ้าเราส่องไป มันจะแบบตาจะมีแววนะแต่เขาบอกว่าถ้าผีตาจะไม่มีแวว
เอองั้นก็เหมือนเธอเลยเธอเป็นผีตาไม่มีแวว
เอ๊ะนั่นน่ะสินะฉันตาไม่มีแววโอ้แต่ส่วนเธอตายังมีแววอยู่
Koala ชอบกินอะไรนะชายเกิลฉันว่าเราลองทำอะไรสักอย่างแบบทิ้งเธอหยิบอะไรมาบ้างนะบันนี่หยิบพวกอาหาร อะไรพวกนี้มาน่ะเปิ้ลแอปเปิล Koala กินแอปเปิลไหมน่ะนี่ๆเราทิ้งแอปเปิลไว้แบบเรา
เออน่าจะกินนะ
หลอกล่อหลอกล่อแล้วเราแบบเจอ Koala เราก็ถ่ายรูปไง ถ้าเราดูเจอแบบจริงๆจังๆน่ะนี่องุ่นองุ่นบันนี่เอามา
โอ้ โอ้
นี่
ฉันว่าอันนั้นแหละครบครบแล้วเราไปแอบตรงไหนน่ะ
แล้วก็ปึ๊บๆๆๆ บันนี่ก็ปีนต้นไม้นี้ ต้นไม้ต้นไม้อึ๊บปีนอือชๆๆๆๆ
โอ้ตามตามตาม ตามไปอย่างใกล้ชิดจืบ โอ
โอเค
้
อยู่บนยอดไม้นี้น่าจะโอเคนะเนี่ย
ชึบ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 
ไง เรียบร้อย
โอเค สอดส่องโอ้โอ้ใช่ เออ <laughs> มัน
<laughs>
โอเค
อะไรอะไชเกิล
ฉันหันไปเห็นเธอแล้วตลกนะอยู่ดีก็ตลกแค่เห็นเธอก็ตลกแล้ว
ฉันก็ตลกเธอเหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาตลกฉันคนเดียวนะอืออือ
ส่วนตอนนี้ฉันกำลังส่องอยู่เผื่อ Koala จะมากิน
อือปีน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 ให้สูงกว่าชายเกิลนิดหนึ่งน่ะ <chuckles>
เออโอ้เธอเหมือนจะเหยียบหัวฉันอยู่นะ
อาชายเกิลทนหน่อยน่าอย่าบ่นเสียงดังสิเดี๋ยว
โอเค
Koala มาเราไม่เห็นนะ
ฉันกำลัง
นี่อุตส่าห์มาในพื้นที่ที่เขาบอกว่าจะเจอ Koala เยอะที่สุดเลยนะเนี่ยแต่มันเป็นพื้นที่หวงห้ามไงไม่เห็นเหรอเขาเลยกั้นไว้น่ะชายเกิลเขาไม่ให้ใครเข้ามาเขาไม่อยากให้ใครเจอ
โอเคเลย เออ
Koala ตัวนี้น่ะ
อ๋อจริงด้วย เออแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งมันมีเหตุเกิดนะเหตุด่วนเหตุร้ายโอ้
โอ้โฮชายเกิล ไม้ไหวๆไม้ไหวๆอย่าเสียงดัง
โอ้มันฉันเห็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 น
นี่มัน
มีใครเห็นบ้าง โอ้ฉันเห็น
เฮ้ยเหมือนมันค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวพอควรเลยนะ
เฮ้ยมันสอดส่องอุ้ยแต่บันนี่เธอดูตามันสิตามันไม่มีแววนะ
ใช่ตามันไม่มีแววมันไม่แวววาว Koala ที่บันนี่เคยเห็นมันไม่ใช่ตัวแบบนี้น่ะหรือพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ Biohazard เหมือนที่เขาว่าจริงด้วยแปลว่าอะไรนะชายเกิล
เอ๊ะแบบว่า feel ว่าแบบอันตรายทางชีวภาพโอ้โหมันกินแล้วมันกินแล้วมันกินแล้วจริงด้วย
โอ้ มันกินแล้ว
เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้
ชายเกิลเอากล้องถ่ายถ่ายถ่าย
อ๋ออ๋อใช่ใช่ฉันลืมเลยว่าต้องถ่ายรูปอะแชะ
อุ๊ยๆอุ๊ย
อะแชะ
อุ๊ยเหมือน
อะแชะ
กระวนกระวายชายเกิลอย่าเปิดแฟลชสิ
โอ้โอ้อุ้ยเชะอุ้ยอุ้ย
อุ๊ยมันกระโดด
โอ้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 
เออชายเกิลฉันรู้สึกข้างหลังฉันหวิวๆแวบๆเฟียบแฟ้บฟีบฟ้าบ
เออ โอ้ โอ้
ฉันก็ชัดเจนมากเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
โอ้ ยเฮ้ยมานี่มันหลอนโอ้ฉันตกต้นไม้แล้วนะ
เออให้ตายเถอะเออฉันนิ่งอยู่เขาบอกว่าถ้าเจอหมีใช่ไหมให้เราทำตัวนิ่งไว้เหมือนเราตายแล้วน่ะ
โอ้
มันจะได้ไหมน่ะ
สงสัย เฮ้ถ้าเธอร่วงลงมาพร้อมฉันร่วงลงมากองกับฉันก็คงไม่ได้น่ะเธอยังรอดไหม
ฉันยังรอดอยู่ฉันยังรอดอยู่
โอ้หมีตก
ชายเกิล
เออเอ้ยเอ้ย
เออเดี๋ยวฉันไปช่วยเออมันทำอะไรฉันไม่ได้น่ะ
โอ้มันไปแล้วมันไปแล้ว
<laughs>
โอ้ เออเจอหมีแล้วให้นิ่งได้ผลจริงๆด้วยแฮะ
ก็ร่วงมาแล้ว ชายเกิลเธออยู่ไหนแล้วร่างเธอ
อยู่นี่ไง
ให้ตายเถอะ ปั๊มปั๊มปั๊มหัวใจเจอหมีให้นิ่งทีหลังอะนี่แน่นี่แน่ตื่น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 
โอ้ โอ้ ย
เธอไม่ตื่นใช่ไหมพาไปโรงพยาบาลแล้วกัน
โอ้
อาฉันบอกแล้วว่าอย่ามาพื้นที่อะไรแบบนี้น่ะไปโรงพยาบาลดีกว่า <chuckles>
ย โอ้แต่อย่างน้อยเราก็ได้เจอ Koala นะ